บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ติดตามความคืบหน้าในการประชุมคณะอนุกรรมการด้านการตลาด ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 17 มิถุนายน 2568 นี้ ซึ่งเป็นการยืนยันจากคุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยนะคะ ซึ่งคุณปราโมทค่ะออกมาแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนค่ะ ว่าตอนนี้นะคะทางสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทย ได้รับการร้องเรียนจากชาวนาทั่วประเทศถึงมาตรการในการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง และก็มีการร้องเรียนเข้ามาเป็นจำนวนมาก ซึ่งในวันที่ 17 มิถุนายน 2568 นี้จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบาย และก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดครั้งที่ 2/2568 โดยจะมีคุณพิชัยนฤทธพันธ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในการประชุม แล้วก็มีวาระในการประชุมทั้งหมด 5 วาระ แล้วก็เริ่มการประชุมตั้งแต่เวลา 13:30 น.ที่ทำเนียบรัฐบาล หนึ่งในวาระที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการพิจารณายติด่วนเรื่องของแนวทางในการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำแล้วก็มาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา นอกจากข้าวนาปลังนะคะ ก็มีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีข่าวดีสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2568/69 ว่ามีผลผลิตเท่าไหร่ และกระทรวงพาณิชย์จะวางแผนช่วยเหลืออย่างไรแบบไหนในอนาคตนั่นเองค่ะโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินในเดือนมิถุนายน 2568 ที่จะถึงนี้ เหลือการจ่ายเงินอีก 2 วันทำการนะคะ แล้วก็เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีให้ด้วย สูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาท ส่วนใครจะได้รับสิทธิ์บ้าง อัปเดตตารางการจ่ายเงินไปพร้อมๆกันค่ะ และในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน รับเงินแบบจุกๆอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับติดตามความคืบหน้า ในการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ มาไหมลงทะเบียนทันไหมในปี 2568 ก่อนเดือนกันยายนนี้ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าในการอัปเดตตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังของเดือนมิถุนายน 2568 กันค่ะซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ ยังคงเหลือการจ่ายเงินหรือว่าเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางอีก 2 รายการด้วยกันหรือว่า 2 วันทำการ ซึ่งจะประกอบไปด้วยในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ค่ะคุณผู้ชม เงินเบี้ยผู้พิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้พิการนะคะ ที่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็มีบัตรประจำตัวผู้พิการ แล้วก็ได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือนนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วค่ะ จะมีการโอนเงินนะคะ เรียกเงินนี้ว่าเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ 200 บาทต่อเดือน ซึ่งโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หรือว่าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือว่าผู้รับมอบอำนาจที่ได้รับเบี้ยความพิการในแต่ละเดือนอีก 200 บาทรวมจ่ายในเดือนนั้นอยู่ที่ 1,000 บาท ซึ่งเป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้นั่นเองค่ะจริงใจจริงแน่นอนค่ะ 20 มิถุนายน 2568 นี้ค่ะส่วนกลุ่มสุดท้ายถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายในเดือนมิถุนายนที่จะมีการดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้แล้วก็ได้รับ 1,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้เลยนะคะคราวละไม่เกิน 3 คนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่หลายคนได้รับสิทธิ์ในส่วนของผู้ประกันตนหรือว่าสิทธิประกันสังคมเรียกเงินนี้ว่าเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนนั่นเองค่ะซึ่งทางรัฐบาลมีการอนุมัติงบออกมาในการจ่ายเงินช่วยเหลือนะคะเงินสงเคราะห์บุตรอยู่ที่ 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนสูงสุด 3 คนหรือว่าคราวละไม่เกิน 3,000 บาทนั่นเองค่ะส่วนคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ที่จะได้รับการโอนเงินในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ท่านต้องเป็นผู้ที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือว่ามาตรา 39 จ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือน ภายในระยะเวลา 36 เดือน และต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย บุตรอายุไม่เกิน 6 ปีบริบูรณ์นะคะ แล้วก็ใครค่ะที่ขอรับสิทธิ์ในการรับย้อนหลังนะคะคุณผู้ชมก็สามารถเบิกได้ทั้งบุตรเก่าบุตรใหม่ต้องยื่นภายใน 2 ปีนับจากวันที่มีสิทธิ์หรือว่าวันคลอดบุตรนะคะ เกิน 2 ปีถือว่าสละสิทธิ์ค่ะ แล้วก็ได้รับเงินย้อนหลังจนถึงปัจจุบันด้วย ส่วนใครที่อยากรู้ว่าเอกสารจะต้องยื่นอย่างไรสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงทุกๆท่านนะคะ มีเอกสาร 1 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาสูติบัตรของบุตรนะคะสำเนาทะเบียนสมรสถ้ามี แล้วก็เอกสารในการรับรองบุตร แล้วก็แบบฟอร์มสปส 2-01 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินนะคะ กับสิทธิเงินสงเคราะห์บุตร ในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 นั่นเองค่ะคุณผู้ชม และหลายคนรอคอยนะคะ ในส่วนของสวัสดิการ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามค่ะ นั่นก็คือการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี 2568 ซึ่งทางรัฐบาลโดยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ท่านก็ออกมาแจ้งชัดก่อนหน้านี้ว่า บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกระบวนการในการตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็คัดกรองคุณสมบัติ คนที่จนจริงๆเข้าสู่ระบบโดยคุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้ว 14.5 ล้านคนกลุ่มนี้เป็นรายเก่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ซึ่งทางกระทรวงการคลังถ้าหากเปิดให้ลงทะเบียนในการรับสิทธิ์นะคะ ก็จะนำรายชื่อทั้งหมดเนี่ยไปคัดกรองใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ท่านก็ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอย่างต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด แต่ถ้าหากท่านไม่เข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไข ก็ถือว่าโดนตัดสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันนี้ยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนแต่อย่างใดทำให้พี่น้องประชาชนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าอยู่แล้ว 14.5 ล้านคนใช้จ่ายแบบจุกๆ ไม่มีสะดุดนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับคนใหม่รายใหม่ที่รอคอยการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะคุณผู้ชม กระทรวงการคลังจะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนแล้วก็มีการทบทวนคนจนจริงๆเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งไม่เกินเดือนกันยายน 2568 นี้ ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องรอคอยแล้วก็ติดตามจากทางกระทรวงการคลังแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องหรือว่าติดตามผ่านน้องนันอีสานแซบก็ได้นะคะก็จะได้นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมสำหรับการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2568 ค่ะแต่ที่แน่นอนค่ะรายเก่าคนเก่ารายเดิมยังคงได้รับสิทธิ์ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นี้เช่นเคยนะคะไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาทต่อเดือนส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทนาน 3 เดือนนะคะแล้วก็วงเงินค่ารถโดยสารประจำทาง 750 บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม 1 กรกฎาคมนี้ผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ